ไหนมันอยู่ไหนอะ
เออมันเห็นนี่ไง
เออเอาดิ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 
โอ้ยบอลเยอะ
อ่าฮ่า ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม kachiga กับเกม WarZ เซิร์ฟเวอร์ teddy กันเช่นเคยอีกแล้วกันด้วยนะครับอีกแล้วกันด้วยนะครับอือหืออันนี้ก็มาฟังกันบ่นกันนิดนึง นะก็ขอแบบเปิดคลิปอย่างนี้ละกันเพราะว่ามันคือเหตุการณ์ที่ว่าผมไม่ได้เปิดคลิปมาก่อนไม่เปิดคลิปมาก่อนคืออะไรวะไม่ได้เปิดคลิปมาใช่เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุเขาเรียกอุบัติเหตุวะมันเออนั่นแหละมันคือเหตุการณ์อ่าเหตุการณ์ใช่มันคือเหตุการณ์ที่แบบว่าอืมนะที่แบบว่าไปดูกันดีกว่าจริงจริงจริงมาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ย
ลบมันออกไปจากชีวิต
กูมาละชนได้ทุกเซต
พร้อมยังอ่ะพร้อม
วิไอ้ย่ามัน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 เยอะเกินนะมึงดูดิเฮีย โอ้เกินมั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 น อะ
User left your channel.
ถ้ามึงเล่นแล้วแล้วปืนมึงแตก
ก็จบไง
มันก็แบบอ่ะอะไรนะ
ก็แตกก็แตกไง
แต่ก็แตกยากพอดี
เออแตกก็แตกกลัวเฮียอะไรอะ
ข้างไหมขึ้นข้างไหม
แล้วมึงปืนปืนเฮียอะไรอะ
กูเล่นไซเลยกูถูกไซเลยเดี๋ยวกูเปิดเอง
โอ้เกินเกินกูว่าตึกใหญ่ไหม
กูล็อก ตึกใหญ่ไม่ไหว
มึงว่ามันมีกี่คนนะ
ตึกใหญ่มันยิงยาก มีสามมีเวียดนามสาม
เวียดนามเหรอ
เออเวียดนาม
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไทย ไม่ใช่ไอ้น่ารักนะ ไอเนี่ยไออะไรเนี่ยเลขสี่อ่ะเวียดนาม
ใช่เหรอ
แก๊งเวียดนามเนี่ยไอ บี อาร์ โอ อ่ะแก๊งเวียดนาม
ไอโพนี่น่ารักมากอะนะ
เออแก๊งเวียดนามหมดเลย
เฮ้ย
เน็ตมันวับวับไง
ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์มันไปแปลมาแปลในภาษา
ใช่เหรอ
ตั้งชื่อ
แล้วกูควรทำไงตอนเนี้ย เฮ้ยต้องรอก่อนต้องรอพวกก่อนเข้ามาดีเข้ามาดีมึงเข้ามากันดี มาดีมันเป็นไก่รับกระสุนให้สักสองสามเม็ดก็ยังดี เออ
ไอ้สัตว์คืออะไร
นี่ไง
เออ
โอ้ยเฮียชื่ออย่างลาวเลย
ก็บอกชื่อด้วยดิ เออจริงไอ้เหี้ย
ตัวพวก เอ เค แปดร้อยมามัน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 มีกี่คนอ่ะไอ้พวกเวียดนามอ่ะ เขาบอกเป็นคนปากปากเวียดนามเอง
เนี่ยเวียดนามมันจะขอแลก
อะไรเนี่ยมึงจะแลกโคแลก ห้า เอ็ม กับตัวซาสึเกะเฮียอะไร โอ้โคตรกันลงปังเลยเฮีย เกียวเกียว ฟิวเสียวมันขึ้นแล้วมันเซอร์ไพรส์มึงไงไอ้เฮีย
มึงมึงก็ขึ้นซ้ายสิพี่
เออไปดิ
ซ้าย
ไปดิมึงมานี่ดิ
มึงตั้งโล่ดิขึ้นซ้ายอย่างนั้นเลยเหรอ
เออสายจัด
เฮียซ้ายซ้ายเกิน
สายเลยอ่ะ
ซ้ายเกิน
นี่ สายคอ
วันนึงวันนึงกูอัดคลิปยังวะกูอัดคลิปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกูจะอัดทำไมอะกูจะอัดทำไมอะเออเออทำไมจะบากลางโซอ่ะไอ้เหี้ย เออจริงจริงมีกำลังตอ
ยากแต่กูบอกให้ไปข้างหน้าน่ะแล้วไปตั้งโล่ขึ้นชั้นสอง
จริงจริงมิงกะลาบอมิงกะลาบา
ตั้งโล่ข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเนี้ยชั้นสองเนี่ยแล้วก็กระโดดขึ้นใช้ฟรีกระโดดสูงเออ
ไปดิ เออ
ผมก็วิ่งตรงเกิน
ฮะ
เอาเอา
ฮิมมังกะซอ
เอาไอ้เหี้ยนั่นโง่ไปไหนน่ะ
กิตบา
พ่ออยู่บนไหมผมว่าบนไหม
สบกันใน
พ่อมันอยู่บนไหมพี่บอล
ลักกะบอลักกะบอ เฮ้ยมาสักกันที่กาซาโซมาโตโซมาตี้ทังกือซามาตารามังโกมังเก้
กูรอเอง
ฮานาซิมะฮาโตโกโรฮิจามากาซา
เอาเฮ้ยพวกกูไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่นี่
ไอ้แปะ
ผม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 เปลี่ยนปืนอยู่พี่ ไม่ตาย
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้วไปสองตัวขึ้นไปแล้วเวียดนามด้วย
เออมันอยู่ไหนนี่ไง
เออเอาดิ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 
โอ้ยบอลเยอะ
แตกหนึ่งแตกสอง
หนึ่งหนึ่งกับใคร
แตก แตก
กูหนึ่งหนึ่งกับใครอยู่ บอล
ตายตาย
ไหนพี่อยู่ไหน
ดังสุด
ตาย
โอ้ยแล้วกูได้อะไรมั้งน่ะได้ไฟมั้งน่ะ
ได้ไม่ได้ใส่เหี้ย
เอา
โอ้
ได้แต่หัวใครโดนไม่มีใครอยู่ข้างบนกูเลย
พูดโอ้
ที่ไม่บอกว่าพี่จะสับว่าผมจะไปรู้ไหม
ลักกระเดาลักกระเดาเหี้ยเลยวะ
และไอ้เหี้ยแฝงโดดตก
ไม่มันดักผมสองตัวมันกดผมสองตัวผมจะตาย
ไม่ไม่ก่อนหน้านั้นที่มึงอยู่พวกกูอะ
อ๋อก่อนหน้านั้น
เออ
ผมมา
ฮะฮะ
ผมสับปืนไซอยู่เพราะว่ามันบอกกันไงเพราะว่าคนเดียวกันมันได้ยิงเวียดนาม
จีเบียดจีเบียดตีไปดีมันก็ตีไปดีมันก็ตีไปดีมันมันจะเอาอีกวะ
เอ็กเอ็กเอ็ก
ไม่พี่เล่นสับ
มันไม่เอาแล้วมึงเล่นปืนนั้นอะมันไม่เอา
ไม่น่าบอก เออ
มันก็
เอามันบ่นคุยอะไรเนี่ยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนตัวกูไปเปลี่ยนตัวกูไปเปลี่ยนตัว
เป็นตัวละครมาด้วย
แล้วก็เดาแล้วก็เดาแล้วก็เดา
ไปกันดาว
เออแล้วก็เดาแล้วก็เดา
ผมมีสับโอบีใส่มัน
ใช่หรอ
มันมันมีอยู่สองบอกในเซิร์ฟที่สับมันเลยอ่ะ
ใช่หรอกูไม่รู้ว่าดิเฮียกูแล้วก็เดา เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่นซัมมากาโดซัมมากาโด
ย้ายคนเล่น ย้ายคนเล่นแน่นอนเลย
ซัมมังกาโดฮิวมังกาซอ
ชื่ออะไร
ฮิวมังกาซอ
เอา ตอน
อ่ะ
แสดงว่าตอนที่ผมเล่นที่ผมเล่นทีมเอ็มก็คือพี่เอที่เล่นมุดมุดกูหน่อยอ่ะแบบมุดมุดกูไม่เลิกเลยอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
กูเพิ่งดูคลิปมึงมาเมื่อเช้าจำได้แล้วตายไม่ชอบ
ไม่มาแล้วมาแล้วโหเฮียโคตรโก้เลยสัตว์ยศก็โก้แล้วอะ
โหยศเป่า เลขยี่สิบสาม
แอล จี นะ
เหี้ยยศอย่างโก้ไม่รู้เลยว่ามึงตั้งตัว ฮิมังกาซอ
เดี๋ยวเล่นตัวละครกูด้วย
ป้ายา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องเอา ห้า เอ็ม ไปแตกก่อนให้มันสับมงกันเต้มั่ง
แต่มองกันเต้
กูได้อ่ะได้หัวสิบ เอ็ม มา
ไม่ไม่พูดภาษาอะไรพูดพูดภาษาไทยเถอะไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
สิบเอ็ม เหรอ
เอ้ยเอาเอา ห้า เอ็ม ไปเล่นกับมันก่อนเอาไปแตกเล่นก่อน
ได้ได้ได้โอเคยีมากซอยี
เออฮิมังกาซอโอเคฮิมังกาซอ
ยายายา
เย่เย่เย่
ชาติเวียดนามไอ้เหี้ย
เหี้ยจัด
ยายายูมังซอ มาซอ
เพลงมันพูดเหี้ยอะไรวะ
นั่นแหละ
มองแต่มองแต่
บอลช่วยกูด้วย บอล
ฮะ
ช่วยกูด้วย
เอออยู่
กูแตกแตกอะไรวะ
โอ้โหเฮียมองคอมองคอตอนนี้กูโดนลุมมองคอ
แตกแตกอู้ไม่เอา
แตกหนึ่ง
สวย
แตกสอง
แตกสอง ยูมากะซอยูมากะซอ โนโนยูมากะซอ
ซัมแท็กซัมแท็ก
โอ้ยเฮียไม่ได้เลย
ซัมแท็ก
เป็น
ซัมแท็ก ซัมแท็ก เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ฟิวแรกได้ไหมอ่ะพี่เอาปืนนี้แทนได้ไหม
โอ้ อืมซัมแท็กซัมแท็ก
ว้าย อ๋อยอยอเนาะโนโนไซตามะโนไซตามะ
โนไซตามะ
โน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 ไซตามะ ไอ้ยายาโทนี่นายเยะมาเฮ้ย
อะ
โนโนไม่นายเยะนายยี
เออซัมแท็ก
มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องมันฟังไม่ค่อยรู้มันฟังไม่ค่อย
มันก็มันก็ซัมแท็กไปยิงมังกรซอนไปดิ
มันพูดมันตอนนั้นผมเจอมันพูดได้โง่โง่โง่ เดี๋ยวก็บอกว่าเย็ดแม่เย็ดแม่กูบอกลืมลืมลืมแล้วมันก็กักกักกัก
บอล ไอเนี้ยไอเนี้ย
ครับ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอลบอล
อ๋อเราลองควักก่อน นี่มาดินี่
เวียดนามดูเวียดนามดู
เดี๋ยวมึงได้โดนซับแตกแน่
เออซัมแท็กนะมึงเจ็ดร้อยห้าสิบสี่กระบอกอะไอ้เหี้ยคูณสี่ไป สองพันนะได้ไปสองพันนะยี่หนึ่งเหมือนโอพีอะ
นัมเบอร์วันเวียดนามนัมเบอร์ทูเยสโน
โอ้ยโหอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
นั่นไงสิบเอ็มไงสิบเอ็มสิบเอ็ม
สาม เฮ้ย
เออเออสิบเอ็ม
สิบเอ็มเหรอ เฮ้ยปังปอนไอ้ปังปอนไอ้ปังปอนกระจอกกระจอก
เฮ้ย
เน้นลุมไอ้ปังปอนเน้นลุมอย่างเดียว ไหวนะเอาไหมคนเดียวก็ไหว
มึงก็เอาห้าเอ็มออกไปก่อนดิ
ฮิวมากระซอ
ให้เอ็มออกไปแตกให้หมดก่อนมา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 ฮิมากาซอฮิมากาซอ
ฮิมากระแซฮิมากระซอ
เฮน่าฮาสรามโมอาสรามาเกะ
อาเซเลโมโตเซโบโกโตเชียนซีปอน
อาริกาโตวาไซมัช
ดัน
แตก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 
ยา
ซัมรงซัมดองซัมดอง จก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 
แม่แม่กระจอกเซมากระแซ
เยอะ เยอะ เยอะคลิปกูไม่มีภาษาไทยแล้ว
เอ้าพี่อัดคลิปอยู่เหรอพี่ฟิวไอพี่ปอน
วูสังกตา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  สังกตา สังกตาสังกตาน้ำมันกระจายน้ำมันกระจาย สังกตาสังกตา
หลังเข้าพี่
เจ๊ก
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
ยิงไม่โดนบอกจะแตก
กูค้างเหรอกูค้างเหรอกูค้างวะกูฮิมากระซอฮิมากระซอ
เซมังกะซึกสมังกะแตกสมองกะตอก
โอซีหนึ่งสี่สองสี่สาม
สมตุกสมตุกสมตุก
ติชิติชิติชิโอ้โนโนตินันตังโมโมโม
สมตุกสมตุกมันก็ยิงไม่ตายนะมึงสิบเอ็มนะเฮ้ย
ในห้องในห้องยายาโอ้เวียดนามเวียดนาม โอ้เวียดนาม
ซิมตีซิมตีซิมตี
ตายยายา
<laughs> ซิมตีเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ซึมา
อายา
ซึมาซึมา
ยายาเฮ้ยเวียดนามตีแล้วนะ
อะไรอะ
ล้างล้างล้าง
อุ้ยหลัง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  หลังหลัง ซัมเดย์ซัมเดย์ซัมเดย์
ลองเดอันดูกันดูกัน
โอ้ยตองแตงตองแตง
ใจ
ตองแตงตองแตง สู้สู้สู้สุรักกือสุรัมปลื้อตรัมปื้อ
สิบเอ็ม
เอา
กูสู้ละ
ซิงโห
ไม่พี่ใส่ตัวให้เอง
สิบเอ็มกำปล่อยเฮีย
ไม่ได้แค่ปืนพี่
เออเอาดิสิบเอ็มกำปล่อย
จะตายเลย
ไม่ได้แค่ปืนพี่ไม่เอาตัวให้
สิบเอ็มกำปล่อยสิบเอ็มกำปล่อย สิบเอ็มกำปล่อย
อะ
เอาตัวขาวตัวขาว
ไอ้ฟิวมึงมึงมึงจะกดไมค์เพื่อ รู้
บอลบอลชั้นสี่ชั้นสี่
ฉันสี่ฉัน
เออ ชั้นสี่
ฮะสุกระเมือนสุกระเมือนไอ้เหี้ยสุกระเมือนฮะ
พี่บอล P E R F เล่นหัวตัว
ฮะ
สิบ M
อ่า
P E R F ลงท้ายด้วย H O T อ่ะ
ได้อะ
ไอ้ปังปอนเฮ้ยสิบเอ็มกูสิบเอ็มสามตัวพี่
เออไปเลยเอาสิบเอ็มออกไปเอาสิบเอ็มออกพอ
ไม่ไม่แปะ
โอ้สี่ตัวสี่
เออสุกระเมือนสุกระเมือน
เอา สิบ M เหรอ
เออสิบเอ็มพอ
กูเล่นไซ
เอาไอ้เหี้ย
พี่ผมผมมีแต่ไซอ่ะ
เอาเอาสิบ M ก็ได้สิ
เออสิบเอ็มพอเออเหี้ยสุกระเมือน
โอ้ยเหี้ย
มีแต่ไซอ่ะ
ไม่มีไม่มีแต่ไซผมมีแต่ไซ
เออมีแต่ไซกัน
เอามึงก็ใส่กูสิบเอ็มสุกระเมือน
โอ้พี่ฟิวยังไงเนี่ย
มึงเอาสิ มึงเอาไซเปล่าพี่บอส
ไม่เอาไม่เอากูไม่เล่น
ไปเลยก็ผมมีแต่ไซอ่ะ
มึงก็เล่นใส่ไปดิกูจะเล่นกูก็เล่นหัวตัวสิบเอ็มปืนใส่เนี่ยปืนปืนทำดีเบมอ่ะ
เป็นธรรมดา
เออธรรมดาปืนสิบเอ็มอ่ะ
มีแต่ไซ
เออมึงก็เล่นใส่ไปดิ
แล้วมึงมีสิบเอ็มอ่ะ
เดี๋ยวกูเอาสิบเอ็มล่อไงนี่ไงมึงฟังกูเดี๋ยวกูล่อ
เออ
เออเดี๋ยวกูล่อกูมอบพ่อมึงด้วย
มีแต่ปืนไอ้เหี้ย
มาดิซิมโบซิมโบซัมมากาเต้ซัมมากาต้อนี่กูออกเลย
ขอยืมหน่อยไม่ได้นะเว้ยแปะโคตรซัมซุงอ่ะ
ซัมเดงซัมเดง
ไอ้หลังเข้าไฟ
นี่ซัมเดงแตกต๊อก
ว่าแล้ว
ไปไปไป
พี่ปอนพี่ปอน
จะแตก
ข้างหลังเขาเยอะด้วย
เฮ้ยซัมดิกซัมดุกเอ้าทำไมมันยิงกูไม่เข้าวะ
เฮ้ยจะตาย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแปะแปะ
ส่วนนี้
เอาดิแปะสวน
เฮ้ยจะตายพี่
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เก็บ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 
เฮ้ยหลังหลัง เชี่ยตัวปอดจังวะ
นั่นแหละใครอ่ะ
ตัวแม่งเลย ตัวปอมากกับตาย
บอกเลยนะใคร
ใช่ตัวมันปอตัวมันปอ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ทำตรงซัมแท็ก
เออหืม
ทำตรงใครแตะใครเก็บได้เก็บได้ได้
เก็บได้เก็บได้เงียบ
อยู่ห้องนั้นเหรอ
เก็บได้บอกว่าไม่ได้จบ
อยู่ห้องนั้นเหรอ
อืมเก็บได้บอกไม่ได้กูเงียบ
ความอยู่ห้องนั้นเหรอ
เออไม่ไม่กูจะล่อกูจะล่อให้มึงไปห้องนั้นเลยเดี๋ยวกูมาซัมด็อกให้ มึงอยากปืนโผล่นะมึง
กูเก็บได้เงียบได้ก็บอกให้ โนเนื้อด้วย
เอามันไปไหนกันแล้ววะโอ้มันไม่บวกซัมเต็กแล้วไอ้เหี้ยโอ้ ซัมดองเหี้ยตระกูลซัม <laughs> พูดซัมอย่างเดียว
จำ
<laughs> เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย เหี้ย
แม่โอเมียโปยโอเมียปาโซนานาโซนา
ไอ้เหี้ยเราอยู่ประเทศซัมเลียนเหรอวะเนี่ย ซัมแลนด์
บาโบ
อีบัมโบอีบัมโบ
ตรงบนปะวะพี่
เหี้ยเลย ฮะ
ตรงบนปะวะ
เฮ้ยอะไรมีแต่ไซอะไร
ไม่รู้อ่ะ อีบัมโบอีบัมโบโอบัมเบ้โอมากันซอโอมากาเซ่
ฮิวมากันต่อ
โอ้โหเด็ก
ฮิวมากันต่อ
อีมากันซอ
อายะ โพนีโพนีนาโพนีนานีเย็นเนาะ
อัลติเมตฮิวมาสเตอร์
ไหนมันอยู่ไหนวะซัมแท็ก
น่าจะหนีเรา โอ้ยยังยังไม่ดิสอ๋อดิสไปแล้วไอ้พวกไอ้ปังปอนเอ้ยปังปอนยังไม่ดิส ระวังนะพี่ไอ้พวกไอ้ปังปอน
อัลติเมตฮิวมาสเตอร์
เสียงมันอยู่ข้างบนน่ะ
ไอ้แจ๊ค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 
ลองฟังดิแบบลองอยู่นิ่งแล้วฟังเห็นไหมเจออยู่บนหัวเราพร้อมจะกระโดด
แต่มันคุยบนหัวพี่
เออ
ไอ้ปอนน่ารักมาก
ถ้าขึ้นนี่ตายแน่ๆเลย
ตายดิรอบอสเหรอ
ต้นตีนพี่ไปดูมันดิ
ได้เหรอแล้วเสียงคุยอะไรอยู่ข้างบนหัวน่ะ
ซัมต็อกซัมแท็กก็ป่ะ
ปิดเสียงให้แม่งก่อนไม่ได้ยินเสียงตีน
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไก่
แต่ตานี้
แล้วเสียงอะไรตรงฟ้าสองฟ้า
ลองโดดขึ้นไปดูดิ ห้า เอฟ
อะไรห้าเอ็มวะ
ฮิวมาสเตอร์ดอ
ซัมต็อกซัมแท็กสเมงซังด็อกสม็อกซับแดกสแมงกังดองสระมองกังแดก
ดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก
แต่ที่นี่ใหม่อะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก ดอกแดก
อู้
ดอกแดก
แมง คนหาย
มันอยู่ข้างล่างแล้วนี่ไงอยู่กับผมเนี่ย
ไม่เสียงเดิมไหม
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ฮะไอ แปะ
อยู่เนี่ยหน้าผมเนี่ย
เออ
ที่เสียงตีนอยู่ใกล้ๆที่ไหน เฮ้ย
แปะตั้งโลดิ
ที่เอาโล่มาตายปล่อยเลยอ่ะพี่
เล่นหัดพกโล่ด้วยดิเหี้ย
โซเดมาคอม
ดอกแดกดอกแดก กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
นี่โซเดมาคอม
ไม่มีใครขึ้นดูจริงหรอ
โอ๊ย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 
เออไอห้าเอฟกูบอกให้ขึ้นดูด่านฟ้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเนี่ยกำลังขึ้นโอ๊ยโอ๊ยโดนเมีย โอ๊ยสองตัวโอ๊ย
ตำรวจเขาว่าเวียด
นี่อะซัมแดงซัมดอง
เวียดนามตายภาคจะตอบ
ดอกแดกหน่อยละกันดอกแดกดอกแดกโทษที เก็บของก็แล้วกัน โอ้ยโอ้ยตัวเมียตายจะลาไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วน่ะไอตัวนั้นน่ะเล่นเอ็ม
สังกะบงสังกะบง
ปอนปังปอน
สังกะบง
ดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก
ปีสังกะบงสังกะบง
พ่อมึงแม่มึงดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดก
จงกระเบงเจงกระบง
พ่อมึงแม่มึงดอกแดกดอกแดก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงซัมซัมซัมซอง
เบื่อว่ะแย่ในสิบเอ็มก็ไม่มีใครอยากจะบวกด้วย
โตแตกแล้ว
เพราะว่าวันโหดเกินยังไงล่ะ
ใช่กูโหดสุดของเซิร์ฟแล้ว
ฮะ
เป็นโนวันโนกอดเอ้ยดอกแดกดอกแดก กันแรกกันแรกโอ้กูไม่ตายหรอก ในเมื่อกูได้จับมาโคบอกแค่นั้น แทงไงสวยไม่มีใครตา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 ย
กูยิงดีกว่าเฮ้ยโทษพี่ เดี๋ยวผมตั้งให้
สวยเรียบร้อยโดนเมีย
แต่เวลาตายจะได้ยิงต่อหน้าแม่งเลย
ตายไป
อุ้ยกูเกือบดอง
อย่าดอกแดกอย่าดอกแดก
ไม่มานี่วะ
ตาย บอกแล้วไม่มีวันตายคนไม่มีตาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แปะข้างล่างเรามาว่ะ
เฮ้ยอะไรยิงกูเนี่ย
ข้างล่างมันอ้อมมาว่ะ
โอ้ยไซตามะไอ้สัตว์เอ้ยจุ๊บปึ๊บจุ๊บปักจุ๊บปักไม่แตก จุ๊บปิกไอ้เหี้ยไซตามะลังสูด
ฮะ
ไอ้เหี้ยข้างล่างสูดไซตามะบนสูงตัมบรูรูสูตัมบรู
แตกหนึ่ง
ไอตัวขาวนี่หัวยาวๆนี่
แตกสอง
หัวยาวๆนี่ไอโด
แตกสาม
โอ้กูบอกเอาหัวยาวกูไปเอาที่อะไรห้าเอ็ม
ซิมดูซิมดู ถอยถอยขึ้นบนพวกมึงขึ้นบนพวกมึงขึ้นบนเดี๋ยวกูซ้ำแท็กรอ
ฟิวเข้า แท็กซี่
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไอ้นี่ทำไมล่ะ
มันอยู่ด่านฟ้ากูบอกให้มึงไปทำแท็กด่านฟ้าไว้ ระวังระวัง
ด็อกแดงด็อกแดง
เหี้ยแม่งโคตรเยอะเลยเหี้ยกูพูดเลยตะกี้นะกูเกือบเตะกูว่าทำไมอยู่ดีก็แรง หันไปอีกทีอะไรขาวๆลำท้อ
ที่ผมขางชื่ออะไรอ่ะ
ขางชื่อ
เจ้าแม่สาวน้อย ใครอ่ะ
สิบเอ็มเท่าไหร่วะ
เล่นเซตอะไรพี่ยะ
สิบเอ็มเท่าไหร่วะ
ยี่แปดเอ็ม
สิบ
อะไร
สิบเอ็มตอนนี้ก็เท่าไหร่นะพี่ฟิวร้อยนึงปะ
อืมใช่ร้อยเอ็ม
พ่อมึงอะ
อ้าว
สิบเอ็มก็ ก็สิบล้านไม่เหรอ
โอเคโอเคนะเราขอโทษ
สิบล้านให้พ่อมึงเติมนะ
โอ้ถ้าสิบล้านกูบอกเลยกูขายกูแบบโดนให้เหลือห้าล้านกูพอเลย
กูล้านเดียวมาแล้วไอ้เหี้ย ถ้าออกนะ
ออกกูบอกเลยออกไอ้เพื่อนเล่นเลยอ่ะ
กูรวย
โอ้บอกแล้วเล่นด่านฟ้าเยี่ยเสีย
ก็ใช่ไง
เห็นสภาพไม่อย่างกรอบอ่ะ
เฮ้ยพี่บอลไม่มากินเลย
มันไม่เอาไอ้นี่มันไม่เอา
ไม่จัดให้มันหน่อยอะ
มันไม่เอามันเล่นเก่าเซฟกูเล่นกับมันแล้ว
โอ้เด้งเด้งไงกูรู้แล้วใครกูรู้แล้วไอ้นายบูมไอ้เหี้ย
ไอ้บูมบูมไปตั้งเกิน
ไอ้เหี้ยบูมเล่นกระจอกที่หมายรู้แต่มันบอกห้าเอ็มมาไม่ได้บอกไม่ได้บอกสิบเอ็ม อยู่แล้วถ้าเราไปดูสิบเอ็มอะโดนไงวะโดนปะวะ
เฮ้ยซับต็อก
อยากยิงด่านฟ้า
ให้
ซ้าย
ไอ้เอ็มยิงกูถ้ามันยืนวัดจริงอ่ะกูไปบวกมากูจะตายเหี้ย
เออนานอยู่
มันเล่นปืนห้าเอ็มหมดตัวสิบเอ็ม
ไอ้ได้
ไอ้ตอนนี้ใคร
สองตัวไอ้เหี้ยไอโดอะ
เฮ้ยซัมต็อกซัมแท็กฝั่งนู้นใครดูใครดู
กูพี่ยิงตายพวกเวียดนามมารอเก็บ
User joined your channel.
ดองแดดองแด
เพราะเวียดนามมารอเก็บพี่
พี่ปอนพี่ปอน ขอยืมสิบเอ็มเล่นหน่อยดิ
ตาย
ไม่มี
ไม่แตกอย่าอย่าอย่า
ไปตายตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะอะไรดิ
ขอยืมสิบเอ็มหน่อย
ไม่โน
ตายเขาเพิ่งแตกเองจะยิ้มอะไรเขาอีกอะ
เออ
แตกเท่าไหร่สองป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปปอนฮะ
ผมโคตรชอบพี่บอลเลยรู้ว่าแบบวิ่งตายแล้วมันยิงแบบยิงโค คือไม่รอดกูไปดูคลิปมันลงพี่บอลยืนยิงนิ่งอ่ะไอ้
เฮ้ยกูโดนเรียบร้อย แม่งสอง
พี่แตกเหรอ
เออ
เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง
แล้วใครได้ปืนบ้าง ไอ้แบบไม่ได้
ไม่ได้ผมตาย
มันโรยอ่ะ
มันโรยโอ้โหผมมืดเลยอ่ะ
เจ็บแม่กว่ามันจะเล่นเฮีย
User left your channel.
แล้วแม่งพูดโคตรเหี้ยเลยคลองเตยคลองเตยคลองเตย
เดี๋ยวเกือบตาย
ปอนอยู่ข้างบนปะ
เอออยู่ข้างบน
เออไอ้แบะ
เดี๋ยวก็ผมวิ่งถอยมาก่อนมันลุมผม
แบะมา
ได้
เนี่ยมันจะขึ้นแต่ด่านฟ้า
เออแล้วมันโรยยิงมาผมเกือบตายเลย
ว่าแหละ
เอาจัดโอพีแม่งจัดหนักให้แม่งเลยเหรอวะ
ต้องล็อก
เดี๋ยวอีโจโกะเขาเมื่อไหร่นะจัด
อุ้ย
กูมันเยอะอะ
ปอนโดนอะไรอ่ะ
โดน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 แกงซัมดอง
โอ้พี่พี่ฟิวตอนนั้นพี่เห็นเหมือนผมไหม
ว่ามึงตายโง่นะปอนโดนแทงแก๊งซัมดองตาย
มันรั่วแบบโอ้โหน่าสมเพช
อ่าฮะก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้กันดีฝ่านะครับ ก็เป็นฉากจบที่สวยงามที่สุดและเท่าที่ผมจะทำได้ใช่เลยเป็นฉากจบที่สวยงาม อืมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดกระดิ่งหรือว่าถ้าชอบมากๆก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไปทุกอย่างกดทุกอย่างอะที่เห็นน่ะแต่ครับอืมถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องกดนะฮะโอเค ก็ก็ฝากไว้แค่เท่านี้กันดีกว่านะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมันเป็นเพียงแค่อารมณ์ในเกมนะขอรับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี สวัสดีครับ